สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ ผมอีกแล้วนะครับ BabyBoss Channel นะครับวันนี้มีเมนูแนะนำดีๆมานำเสนออีกนะครับเมนูง่ายๆนะครับกำลังฮิตอยู่ตอนนี้นะครับเมนูอะไรมาดูวัตถุดิบ นี่ครับวัตถุดิบหลักของเรานะครับปลานิลครับวันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวปลาแกะครับขั้นตอนแรกไปทำปลากันก่อนครับ นี่ก็พอแล้ว ครับต่อไปก็บังนะครับเราก็แล้วแต่เราเลยชอบถี่ชอบห่างนะครับทีๆก็บังทีๆหน่อยถ้าชอบห่างก็สักสองทีก็พอนะครับ แล้วแต่ความชอบครับบังไปเลย นี่ครับเรียบร้อยล้างปลาครับให้สะอาด ในท้องนะครับเอา ขี้เอาอะไรออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับวิธีทำ ไป ครับแล้วต่อไปก็เป็นขั้นตอนการทอดปลานะครับนี่วัตถุดิบของเรานี่ปลานิลเรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่ครับ ตั้งให้กระทะมันร้อนก่อนนะครับค่อยใส่น้ำมัน ครับและนี่ก็กระทะร้อนดีนะครับแล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปเลยนะครับใส่น้ำมันเข้าไปเวลาใส่น้ำมันนะครับพยายามให้กระทะมันร้อนจัดๆก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ติด นะครับปลาจะได้ไม่ติดกระทะนะครับใส่ให้ท่วมๆตัวปลาเลยนะครับ เดี๋ยว น้ำมันร้อนแล้วเราค่อยใส่ปลากันครับ ครับนี่น้ำมันร้อนดีแล้วนะครับนี่ต่อไปใส่ปลานะครับนี่นะครับ ระวังมันกระเด็นนะครับ ครับตอนนี้ปลาเราเริ่มเหลืองดีแล้วนะครับข้างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากลับอีกข้างเลยนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูนะครับฝีมือนะครับไม่มีติดกระทะครับดู นี่ครับ อย่างงามอะครับผม ครับระหว่างที่เรารอปลาเหลืองดีนะครับเราก็มาทำน้ำจิ้มของเรากันเลยนะครับ มาดูวิธีทำ วัตถุดิบง่ายๆนะครับก็มีไม่มากมีมะม่วงนะครับมี พริกนะครับแล้วก็มีหัวหอมนะครับแล้วก็นี่ครับน้ำปลาแค่นี้พอนะครับเราแค่ ให้มันออกเค็มๆแล้วก็มี texture ของพวกมะม่วงนะครับพวกพริกแล้วก็หัวหอมนะครับนี่ใส่ไปเลยนะครับมะม่วง ไปนะครับ ผมใส่แค่นี้พอนะครับเปลือง นี่พริกใส่ไปเยอะๆนะครับลูกโดดนะครับแล้วก็หัวหอมนะครับใส่เข้าไป ง่ายๆครับใครก็ทำกินได้ครับเมนูนี้นะครับ นี่นะครับวัตถุดิบหลักของเรานะครับ น้ำปลานะครับน้ำปลา นี่เปิดใหม่เลยนะครับ เหยาะไปครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มีแค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับน้ำจิ้ม ปลาแกะแล้วนะครับ ครับและนี่วัตถุดิบหลักเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่สีสันน่าทานนะครับกรอบนะครับสวยงามนะครับต่อไปแล้วก็ทำการแกะปลากันเลยครับ นี่ครับโอ้โหแบบร้อนๆเลยฟินๆเลยครับ ข้าวปลาแกะนะครับกำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้นะครับ นะครับกรอบฉ่าเลยครับใครอยากกินกรอบก็นะครับทอดไฟอ่อนๆนานๆหน่อยครับใครไม่ชอบกินกรอบๆนะครับก็พอเหลืองหน่อยๆก็ก็พอแล้วนะครับ อ่านี่พอนะครับ นี่นะครับต่อไปก็ texture นะครับก็ นี่นะครับน้ำจิ้มที่เราทำไว้มีมะม่วงนะครับหัวหอม นะแล้วก็ลูกโดดนะครับพริกนะครับที่เราซอยไว้นะครับ โรยเข้าไปนะครับ โรยไปนะครับ น่ากินมากเลยนะครับนี่ มาเดี๋ยวชิมกันครับรสชาติจะเป็นยังไง นี่ครับซูมเข้ามาใกล้เลย ฟินมากครับ มี texture ของตัวมะม่วงครับแล้วก็หัวหอมลูกโดดนะครับ โดยรวมอร่อยครับก็เป็นวัตถุดิบ แล้วก็เมนูที่แบบเราสามารถหาได้ง่ายนะครับแล้วก็ทำง่ายมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรนะครับทำอาหารเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ